รายการธรรมทัศน์จัด สิ่งที่ยัง ไม่เคยฟังมาก่อนแต่ตอนไหน สองเคยฟังแต่ยังเขลาไม่เข้าใจ ย่อมจะได้เข้าใจเตือนไม่เลือนราง หรือบรรเทา ความสงสัยได้ทั้งผอง สี่ทำความเห็นถูกต้องไม่หมองหมาง ห้า จิตผู้ ฟังอยู่ใกล้ในท่ามกลาง ย่อมผ่องใสแจ่มกระจ่าง ทุกอย่างแล วิทยุวปท.2เชียงใหม่ นิมนต์ให้พระมาเทศน์เพื่อเผยแผ่ ธรรมะในไตรปิฎกยกมาแชร์ บรรยายย้ำธรรมะแท้แก่มวลชน ร่วมกับวัดพระธาตุดอยสุเทพ ตามสเตปธรรมทานการกุศล ของพระธรรมกถึกในมณฑล เชียงใหม่หนเหนือภาคเหนือประเทศไทย ขอเชิญท่านทั้งหลายได้สดับ ตั้งใจจำธรรมทรัพย์อย่าหลับไหล เลือกเอาสิ่งมิ่งมงคลที่ดลใจ นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ให้ประสบความสุขความเจริญ ได้ลาภยศสรรเสริญสิ่งสร้างสรรค์ มีทรัพย์สินเงินทองกองอนันต์ มีผิวพรรณผุดผ่องเป็นยองใหญ่ ร่างกายนี้ที่แท้แค่บ้านพัก เข้าพำนักพักพาอยู่อาศัย 30,000 วันต้องพลันยื่นคืนเขาไป วิงวอนใครไม่อาจขอต่อสัญญา แม้ชื่อเสียงโด่งดังอย่าหวังพึ่ง เวลาถึงต้องจำพรากจากเคหา ทิ้งร่างกายไว้โชว์ในโลกา สิ่งนำพา ดีกับชั่วติดตัวไป วันนี้รุ่งพรุ่งนี้ร่วงดวงไม่แน่ วันนี้แย่พรุ่งนี้ยังกลับดังได้ วันนี้ดังพรุ่งนี้ดับกลับเปลี่ยนไป โปรดจำไว้ทุกชีวิต อนิจจา ขอถวายความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทั่วโลก อันมีพระเดชพระคุณ พระธรรมเสนาบดี รองเจ้าคณะภาค 7 วัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม สาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการ ธรรมทัศน์ ของวัดพระธาตุดอยสุเทพออกอากาศทางสถานีวิทยุวปท 2 จังหวัดเชียงใหม่ <coughs> จะมีร้อยเอกจำนงปัญญาวัฒโนเป็นหัวหน้าสถานี และอาตมาภาพ พระครูปริยัติยานุศาสตร์เป็นผู้บรรยาย ระยะนี้ก็ต้องขออภัย หลายวัน ผ่านมาก็ เอา รายการเก่า มาปรับ <laughs> ออกอากาศ เนื่องจากว่าขัดข้อง ทางอินเทอร์เน็ต กลับจากประเทศอังกฤษมา ที่ไอร์แลนด์ครั้งนี้ ก็มีปัญหาอยู่เหมือนเดิม คือเรื่องของ อินเทอร์เน็ตจะกลับมาใช้ใหม่ กำลัง ได้ มาวันนี้ <laughs> ก็เลยได้ จัดรายการ มาเริ่มจัดรายการใหม่อีกขาดไปหลายวันต้องขออภัย ท่านอาจารย์พระมหา เฉลิมเกียรติ โอ้สาธุครับผม ถวายความเคารพครับพระอาจารย์เหมือนกันนะ <laughs> อาจารย์มหาเฉลิมเกียรติ อาจารย์กาย อาจารย์กายอาจารย์หานณรงค์ ในอังกฤษในวัด สิงห์ UK <laughs> สาธุครับผม <laughs> หลายวันแล้ว นะ นั่น FC ตัวจริงก็เข้ามาแล้วท่านอาจารย์สุริยันคำปา วัดพระธาตุดอยสุเทพโอ้วันนี้ กราบนมัสการด้วยความเคารพครับ พระอาจารย์นะ เราขออภัย ขาดไปหลายวัน อาจารย์กายบอกว่า ไปสาครับตุลุงสบายดีเนาะครับ เรื่องสบายนี้สบายดีครับ ระยะนี้ก็ ออกไป ชมสถานที่ต่างๆ ก่อนจะกลับ เมืองไทยในวันที่ เนี่ย17เนี่ยนะ อีก 5-6 วันหรือ 5-6 วันนี้ก็จะกลับแล้วก็เลย ไปชมที่นั่นที่นี่เมืองนั่นเมืองนี้ วันนี้ก็ไปนู่นเมือง ลิมริก ไม่เห็นพระอาจารย์ไลฟ์ หลายวันครับถูกต้องถูกต้อง พระอุดมปันดีโอ้สาธุครับหลวงพ่อ อาจารย์อุดมปันดี ก็อย่างที่ได้เกริ่นนำไว้ ว่ามันขัดข้องทาง เรื่องของอินเทอร์เน็ต เนี่ยกลับมา ทุกครั้งเลย กลับมาไอร์แลนด์ เนี่ย ก็มาต่อใหม่มาติดต่อใหม่เรื่องของอินเทอร์เน็ตเนี่ย ครั้งที่แล้วก็เหมือนกันนะขาดช่วงไป7 วัน ครั้งนี้เป็น10 กว่าวัน ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่ง พระธาตุมาถึงแล้วครับนิมนต์ครับโอ้โหสาธุสาธุ พระธาตุ ส่งมา โอ้จัดงานไปเมื่อวันที่23เดือนที่แล้ว วางศิลาฤกษ์วางฐานพระธาตุตอนนี้พระธาตุมาแล้วสาธุครับขอบคุณมาก เดี๋ยววันหลัง โอ้น่าจะปีหน้านู่นนะครับปีหน้า ถ้ากลับไปนี่ก็ต้องพักอีก6 เดือน กว่าจะ ขอวีซ่าได้นะในประเทศอังกฤษนี่ต้องพัก อยู่เท่าไหร่พักเท่านั้น อยู่3 เดือน5 เดือนก็พัก3 เดือน5 เดือนนะ อย่างครั้งที่แล้วก็พัก5 เดือน เกือบ6 เดือนคราวนี้ก็คงเหมือนกันนะคราวนี้ ประมาณ6 เดือนหลังเดือนมกรานะ หลังเดือนมกราจะได้ไปไหว้พระธาตุ คง ทำสำเร็จหมดนะคงทำเสร็จหมดนะ ดีแล้วดีแล้วขอบคุณมาก อ้าวสำหรับ ธรรมะในวันนี้ดูไปดูมาเวลาจะหมดนะ เวลาจะหมดแล้ว เนี่ย ก็ เป็นขึ้นวรรคใหม่ด้วย ธรรมะ ธรรมัตถวรรควันนี้ ท่านธวัชชัยภูลศรี อ๋อ ไม่เห็นชัดธวัชชัยภูลศรีสาธุสาธุน่าจะไม่ใช่พระ หรือเป็นพระไม่รู้ <laughs> นี่เดี๋ยวก่อนมีติด ธวัชชัยภูศรี สาธุพระอาจารย์พอดีมีหลานชาย หาวัดจำพรรษายังไม่ได้ อาจารย์ช่วยหาวัดในเชียงใหม่ด้วยเถิดโอ้ ผมขออภัยตอนนี้ผม อยู่ต่างประเทศ ตอนนี้อยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์ แล้วก็จะกลับวันที่17กลับไปถึงก็ ไปถึง18 19 18ขึ้นเชียงใหม่ก็ เข้าจำพรรษาเลย ครับผมเพื่อนวิสิต ครับอ๋อ อาจารย์วิสิตตอนนี้อยู่ที่เมืองฝางเอาไปจำเมืองฝางเลยดีกว่า <laughs> ไปจำกับท่านอาจารย์วิสิต โอ้เดี๋ยว ถูกละที่เมืองฝาง แบตเตอรี่ไมโครโฟนดับนี่ ต้องขออภัยต้องเอามา ใกล้ๆ ต้องเอามาใกล้ๆก่อนละ นี่ ต้องอยู่ใกล้เลยทีนี้ ลืมชาร์จไฟ <laughs> ลืมชาร์จไฟ แบตเตอรี่ของไมโครโฟนดับ ตอนนี้เสียงน่าจะเบาหน่อยไม่เป็นไร เสียงน่าจะเบาไปหน่อย ครับผมเป็นพระครับ พระธวัชชัย เตชะธัมโมโอ้สาธุสาธุ ท่าน กับผมตอนนี้ยังติดต่ออะไรไม่ได้ พอไปถึงผมก็ต้องรีบเข้าพรรษาด้วย ไปถึงวันที่20ไปถึงวันที่18 19โอ้สาธุครับสาธุครับอาจารย์ธวัชชัย พระหลานอยากอยู่ในเมืองครับอาจารย์โอ้อยากอยู่ใน อำเภอเมืองเชียงใหม่ วัดฝายหิน วัดฝายหินไม่แน่ใจ ผมจะ ประสานทางเจ้าอาวาสก่อน เจ้าอาวาสองค์ใหม่ละ <laughs> เจ้าอาวาสองค์ใหม่วัดฝายหินนะ ท่านสุแก้วคำอ้วน โอ้สาธุสาธุ ประเสริฐเสริมสุขโอ้คุณโยมประเสริฐจากกรุงเทพมหานคร จากกรุงเทพมหานคร อยู่ในเมืองเหมือนกันวัดฝายหินเชิงดอยสุเทพแต่อยู่ในป่าหน่อย <laughs> หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผมจะประสานไปทาง ท่านพระครูสมุวิสุวัต <coughs> แต่ว่า บิณฑบาต ค่อนข้างไกลหน่อยนะต้องเดินไป2 กิโลครึ่ง2 กิโล ทั้งไปทั้งกลับนี่ก็3 กิโล <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินบิณฑบาตออกกำลังกาย เบอร์โทรอ๋อได้ครับได้ครับนะเบอร์โทรเราจะได้ติดต่อ ท่านพระครู ท่านพระครูสมุวิสุวัต เลยครับ3 9 3 8 6เอาละครับเอาละครับทีนี้ก็ นมัสการครับ <laughs> โยมประเสริฐ โยมประเสริฐเสริมสุขจากกรุงเทพมหานคร โยมมหาลานีสบายดีเนาะ คงสบายดี สบายดีกันทุกคนทุกคน สาธุสาธุขอบพระคุณมากครับได้ได้ได้นะ <coughs> การเมื่อกี้กำลังพูดถึงเรื่องของ วรรค ตอนนี้ขึ้นวรรคใหม่ ธรรมัตถวรรค วรรคที่ว่าด้วย ฐานของธรรมหรือการตั้งอยู่ในธรรม วันนี้จะเป็น เรื่องของ ความเป็น คนมีธรรมหรือผู้มีธรรม ที่พระพุทธองค์ ก็สมัยที่ประทับอยู่ที่ วิหารเชตวัน นะวิหารเชตวันวัด เชตวันวัดใหญ่ <laughs> วัดใหญ่เมืองสาวัตถี นะ วัดใหญ่เมืองสาวัตถี โอ้สบายดีครับนะ โยมมหาราณีสบายดีโอ้สาธุสาธุ ไปเจอกันที่วัดพระธาตุดอยสุเทพเนอะ <laughs> เข้าพรรษานี่ แล้วก็เรื่องที่ นำมาประกอบก็เป็นเรื่องของการวินิจฉัย นะ ของอำมาตย์นะวินิจฉัยของอำมาตย์ ก็คือ มีวันหนึ่งภิกษุทั้งหลาย ที่วัดเชตวันนี่ก็ไปบิณฑบาต กันตอนเช้า ขาไปไม่เป็นไร ขาไปไม่เป็นไร แต่พอขากลับ ยังไม่ทันถึงวัด ฝนตก <laughs> ฝนตกขนาดหนักก็เลยพากันเข้าไป ที่ศาลตัดสิน คดีความเลยนะ ศาลตัดสินคดีความ ว่างๆพระอาจารย์โทรมาหาผมด้วยนะครับ ครับผมสาธุสาธุนะครับครับ เดี๋ยวผมจะให้ ท่านเจ้าอาวาส ที่วัดฝายหินโทรให้ โทรหา เข้าไปที่ศาล ตัดสินตอนนั้นก็มี ฝนตกหนัก ศาลก็ดำเนินการ พิจารณาคดีตัดสินความกันอยู่ พอพระ ก็เข้าไปก็อยู่ในศาลเดียวกันนะ <laughs> อยู่ในศาลอยู่ที่เดียวกัน <laughs> คน เจ้าของคดี โจทก์จำเลยผู้พิพากษาอะไรต่างๆก็อยู่ในนั้นกันหมด ก็ตัดสินกัน <coughs> ครับสาธุสาธุดีใจครับดีใจสาธุครับ ก็ไปเห็นเขา รับสินบน รับสินบน รับสินบาทคาดสินบนอะไรเนี่ยนะตัดสินคนแพ้ คน แพ้คนชนะอะไรต่างๆก็เกิด ความไม่เป็นธรรมขึ้น คนที่ น่าจะ คนที่แพ้ขอไปคนที่ชนะ กลายเป็นแพ้คนที่แพ้กลายเป็นชนะอย่างเงี้ยนะ มันกลับกัน สับสนปนเปกันไปหมด อันนี้ก็พระก็อยู่ในนั้นด้วย พอฝนหยุด ฝนหยุดก็ พากันกลับวัด วัดเชตวันนะเนี่ย เสร็จแล้วก็ไปกราบทูลพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ก็จึงตรัสว่า โอ้ การตัดสินคดีความ นะ คนที่อยู่ใน อคติ นะเรียกว่า มีธรรมเหมือนกันแต่ว่าเป็นอคติธรรมเป็นธรรมที่ ไม่เป็นธรรม อคติก็คือว่า ความลำเอียง มีความลำเอียง อคตินี่มันมีอยู่สี่อย่างนะ อคติเป็นคน เป็นผู้มีอคติเพราะ ความรัก เป็นผู้มีอคติ เพราะความชัง แล้วก็เป็นผู้มีอคติ เพราะความ กลัว เนี่ย มี เพราะความกลัว แล้วก็ ความหลง เนี่ย ความชังความกลัวแล้วก็ความหลง โอ้เสียงจะหายไปเสียงหายไปอีกละเอาละ ชาร์จไฟ ชาร์จแบตเตอรี่ พอก็ล่ำก้มแก้มได้นิดหน่อย ความหลง นี่ความกลัวความหลง นะ เพราะความกลัวเพราะความหลง เนี่ย เพราะความรัก ความชังความกลัวความหลง เนี่ยนะ ก็ทำให้การตัดสินคดี ไม่เป็นธรรม พระอาจารย์ดูแลสุขภาพด้วยนะครับกระผมจะ ผ่าตาวันที่17ถึง19ที่ โรงพยาบาลนครพิงค์โอ้ที่แม่ริม ครับขอบคุณมากครับเนี่ยขอบคุณมาก รักษาสุขภาพด้วยเหมือนกันนะครับ ดังนั้น เมื่อ มีอคติ คนถ้าไปรักใครชอบใครอยู่นี่อาจจะเป็นญาติหรืออาจจะเป็นคนที่ รู้จักมักคุ้นมักเคยกัน ท่านธวัชชัยบอกว่าสาธุสาธุครับผมครับผม นะอาจจะคุ้นเคยกันเนี่ย ทีนี้แล้วถ้าเป็นเรื่องของความ ชังความไม่ชอบเนี่ย ก็อาจจะเกิดจากการ เป็นผู้ที่มี ความโกรธ ความไม่พอใจอาจจะไม่ชอบ แล้วก็ตัดสินโดย ผลุนผลันในที่นี้พระองค์ตรัสว่าใช้คำว่าตัดสินโดยความ ผลุนผลัน ไม่ได้พิจารณาอย่างรอบคอบ ถ้ากลัว ถ้าความกลัวนี่ก็ เช่นไปกลัวคนนั้นคนนี้มีอิทธิพล มีอิทธิพลเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือไม่ก็เป็นผู้ที่มีอำนาจ วาสนาในบ้านในเมืองหรืออะไรต่างๆเนี่ย มีคดีมันก็ไปกลัวอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ที่หลงเนี่ย เพราะความหลงเนี่ย ก็ในเรื่องของความ กินสินบาทขาดสินบนนี่แหละ หลงไปหน้ามืดตามัวไปอย่างนี้นะ ดังนั้น ในพระพุทธองค์ก็จึงแสดงธรรม แก่ภิกษุทั้งหลายพร้อมกับญาติโยม ผู้ฟังทั้งหลาย นั้นว่า บุคคลไม่ชื่อว่าตั้งอยู่ในธรรมเพราะ เหตุที่นำคดีไปโดยความผลุนผลัน ส่วนผู้ใดเป็นบัณฑิตวินิจฉัยคดีและ ไม่ใช่คดีทั้งสอง ย่อมนำบุคคลเหล่าอื่นไปโดยความละเอียดละออ โดยธรรมสม่ำเสมอ ผู้นั้นอันธรรมคุ้มครองแล้วเป็นผู้มีปัญญา เรากล่าวว่า ผู้ตั้งอยู่ในธรรม ครับกำลังฟัง เตรียม ออกบิณฑบาต6 โมงครับบางทีกระผมอาจจะไปจำพรรษาพร้อมพระหลานชาย ดูอาการตาก่อนครับโอ้สาธุสาธุครับนะเอาไว้ผมประสานงานก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ หมดเวลา <laughs> คนที่ ฟังพระธรรมเทศนาที่ พระพุทธองค์แสดงในวันนั้น เนี่ย มี ก็ได้บรรลุธรรมกันหลายคน มีพระโสดาบันเป็นต้น ทั้งพระทั้งญาติโยมที่สดับรับฟังในเรื่องของ การตัดสินคดีที่ปราศจาก อคติ ในเรื่องของการปราศจากอคติ พิจารณาโดยรอบคอบ ทั้ง ฝ่ายถูกทั้งฝ่ายผิดก็ตัดสินกันไปตาม ความเป็นธรรมเรียกว่าตั้งอยู่ในธรรม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอ นำรายการธรรมทัศน์ไปก่อน แล้วจะย้อนมาใหม่ในวันหลังเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมเทศนังเหมือนดังเดิม เป็นธรรมะในพระไตรปิฎก3ธรรมบทอันงดงามบรรยายเสริม อธิบายใจความเหมาะมาต่อเติม ยกนิทานดั้งเดิมเสริมบทธรรม ขอทุกท่านสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดอันเลิศล้ำ จงเพิ่มพูนตามบุญงามและตามกรรม ที่ได้บำเพ็ญไว้ทุกประการ ขอเจริญพร